สวัสดีครับมาพบกับร้านสองพี่น้องเหมือนเดิมนะครับผมนี่ก็จะเป็นแอร์มือสองนะครับติดตั้งนะครับมาดูวิธีการติดตั้งได้เลยครับ อันดับแรกเราก็วัดแผ่นเพจเหมือนเคยนะครับผมวัดแผ่นเพจแล้วก็ ยึดน็อตสกรูอะไรให้เรียบร้อยนะครับตามระดับน้ำนะครับผม นี่ก็ยึดน็อตเข้าไป เรา พอยึดน็อตเสร็จเรียบร้อยเราก็ เอาเครื่องที่เราเตรียมไว้นะครับผม ยึดใส่กับแผ่นเพจให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยึด เครื่องเข้าไป หลังจากนั้นเราก็ทำการติดตั้งรางครอบนะครับ เดินรางครอบที่จะออกไปหาคอยร้อนนะครับผมนี่ก็ทำการติดตั้งรางครอบ ให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็กำลัง ติดตั้งรางครอบหลังจากการติดตั้งรางครอบเสร็จเราก็ มามาร์กเจาะรูที่ท่อจะออกไปข้างนอกนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทีมงานเจาะรูออกไป อิฐตัวนี้ก็จะแข็งหน่อยนะครับหลังจากเจาะรูเสร็จเรียบร้อยเราก็ เดินท่อทองแดงนะครับตัวนี้ก็จะต่อยาวนะครับตัวนี้จะประมาณ8เมตรนะครับท่อ เราก็ทำการเชื่อมทองแดงให้สมานกันหลังจากเราเชื่อมทองแดงเสร็จตรงที่เราต่อเราก็บานแฟร์นะครับบานแฟร์ทั้ง2ตัวเลยนะครับผมบานแฟร์เสร็จแล้วก็อัดแฟร์เข้าไปให้แน่นนะครับ อย่าให้ มีรอยซึมรั่วได้นะครับผม เราก็ตัวนี้ก็จะยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นแบบเก่า นี่ก็หลังจากเราบานแฟร์ข้างในเสร็จเราก็จะเดินระบบไฟนะครับผมระบบไฟนี้ก็จะ เป็น สายไฟ เบอร์2คูณ 2.5 นะครับกับเบเกอร์30เองเราเดินท่อลงมานะครับผม หลังจากเราเดินไฟเสร็จนะครับเรียบร้อยเราก็ ทีมงานออกมาบานแฟข้างนอกเหมือนเคยนะครับเพราะว่าที่แรกเราบานแฟข้างในเสร็จข้างนอกเราก็ต้องบานแฟเหมือนเดิมนะครับ บานแฟทั้งสองเลยนะครับผม2ตัวนะครับตัวนี้ก็จะบานแฟท่อเบอร์ใหญ่แล้วก็ท่อเบอร์เล็กเราก็บานแฟเหมือนเดิมนะครับผมดูให้ดีนะครับบานให้สวยงานจะได้ไม่มี มาแก้ไขทีหลังนะครับผม หลังจากเราบานแฟเสร็จเรียบร้อยอัดแฟให้แน่นเหมือนเดิมนะครับผมเราก็ทำการ vacuum นะครับผม vacuum ไปประมาณ30นาทีนะครับหรือว่านานกว่านี้ก็ยิ่งดีนะครับผมไล่ความชื้นอากาศในท่อออกให้หมดนะครับ เรา vacuum ทิ้งไว้นะครับก็ทีมงานก็เก็บรายละเอียด ตรงที่ข้อต่ออะไรปุ๊บยาแนวเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยให้สวยงามนะครับผม เราจะ นี่ก็ทีมงานก็กำลังเก็บรายละเอียดท่อนะครับผมเดินท่อตัวนี้ก็เดิน ประมาณ8 เมตรนะครับผมท่อนี้หลังจาก แวคคัมผ่านไปนะครับผมประมาณ30 นาทีกว่าๆก็มาปล่อยน้ำยานะครับผมอันนี้ผมปล่อยแล้วนะครับปล่อยออกแล้วปล่อยน้ำยาออกให้หมดนะครับผม เราก็คลายปล่อยน้ำยาอันนี้ก็จะเป็นปล่อยน้ำยาเสร็จเราก็จะดูว่ามันจะมีรอยรั่วอะไรไหมนะครับผมนี่ก็คือสไลด์นะครับผมสไลด์ใส่ขวดไว้ หลังจากนั้นพอเรามั่นใจแล้วเราก็เปิดระบบทำงานนะครับเปิดแอร์ ลองดูนะครับผมระบบ ทำงาน ระบบก็เริ่มทำงานแล้วครับผมอันนี้ก็ผมก็ตั้งไว้ที่17 องศาต่ำสุดนะครับ หลังจากเปิดระบบเสร็จปุ๊บเราก็ออกมาข้างนอกนะครับตรงที่ เราก็จะมาดูว่ากระแสน้ำยาที่เราปล่อยเพิ่มเข้าไป เท่าไหร่นะครับเครื่องตัวนี้ก็จะประมาณ6 แอมป์กว่าอันนี้เราก็เติมเข้าไป5เกือบ6แอมป์แล้วนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่150 ปอนด์นะครับน้ำยาเราก็จะเติมอัดเข้าไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ ตอนนี้ก็ความเย็นในห้องก็เริ่มเย็นแล้วนะครับผม แอร์ก็เริ่มเย็นข้างในทำปกติข้างนอกก็ทำงานตามปกตินะครับผม ใบพัดลมทำงานตามปกตินะครับผม เราก็ ส่งงานให้ลูกค้า เรียบร้อยครับผมอย่าลืมต่อสายดินทุกครั้งนะครับผม ขอบคุณครับที่รับชมคลิป